ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เทอดธรรมนะครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับจริงๆก็ทำงานของผมนั่นแหละเรื่องของการ คำนวณ fitting นะครับรองเท้า นะครับว่าเราจะเลือกหุ่นยังไงหรือเราจะต้อง ดัดแปลงหุ่นของเราที่มียังไงเนี่ยให้มันเข้ากับรองเท้าที่เรากำลังจะทำ นะครับอย่างในกรณีนี้มีลูกค้ามาสั่งผมตัดรองเท้านะครับลูกค้าเขาค่อนข้าง เท้าอ้วนมากนะครับเท้าอ้วนมากก็หาซื้อรองเท้าไม่ได้ก็มาสั่งผมตัดรองเท้านะครับในกรณีอย่างเงี้ยเวลาคนมาสั่งเราตัดรองเท้านะครับหรือแม้กระทั่งเราวัดเท้าส่งให้กับคนที่เขาทำรองเท้าให้เราเนี่ยอย่างน้อยเราต้องวัดตัวเลข2อย่างนะครับก็คือความยาวเท้ากับ เส้นรอบวงนะครับเส้นรอบวงมันจะมี2ตัวเลขถึงจะตัดรองเท้าได้นะครับในกรณีอย่างนี้นะครับลูกค้าผมเนี่ยเท้าเขายาว260นะครับหรือ26เซนนะครับคนทำรองเท้าเราจะเรียก260นะครับเราจะแปลงทุกอย่างเป็นมิลนะครับก็คือ260 260ทีนี้เส้นรอบวงเขาเนี่ยนะครับ เส้นรอบวงเท้าเขาเนี่ยมันไปคำว่าเส้นรอบวงคือ นะครับความยาวคือแบบนี้นะครับ แบบนี้เรียกความยาวนะครับเส้นรอบวงคือ แบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เรียกเส้นรอบวง นะครับ เส้นรอบวงของลูกค้าผมเนี่ยเข้าไปถึง300มิลเลยนะครับก็คือ300ผมจะเรียกว่าเส้นรอบวง300นะครับ30เซน ทีเนี้ยคนที่ทั่วๆไปถ้าเป็นผู้ชายนะครับถ้าความยาวเท้าอยู่260เนี่ย เส้นรอบวงควรจะอยู่สักประมาณ250ถึง255นะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปนะครับ ถ้าความยาวเท้า260นะครับเส้นรอบวงควรจะอยู่250ถึง255อันนี้เราเรียกว่าปกติอย่างของผมเนี่ย ความยาวเท้าผมอยู่ที่280เส้นรอบวงผมอยู่ที่265นะครับอันนี้ก็ถือว่าเท้าปกติไม่ได้อ้วนมากแต่ในเคสนี้ครับความยาวเท้า260เส้นรอบวงไปถึง300เลยนะครับก็เท้าอ้วนมากว่างั้นเถอะหาซื้อรองเท้าไม่ได้แน่นอนนะครับลักษณะพวกนี้ คราวนี้ผมจะทำรองเท้าให้เขาเนี่ยผมต้องคำนวณ หุ่นยังไงนะครับให้มันทำรองเท้าได้นะฮะคืออันดับแรกเลยนะครับผมเอาความยาวเป็นตัวตั้งก่อนนะครับเพื่อหาเบอร์ นะครับความยาว260เนี่ยเราก็จะไม่ทำรองเท้าที่ยาว260นะครับเพราะว่ามันจะเท่าเท้าพอดีใส่ไม่ได้เราก็ต้องทำรองเท้าที่ บวกไปอีกถัวเฉลี่ยเนี่ยมันจะบวกไปอีกมัน15มิลนะครับจากความยาวเท้า ถ้าคุณเท้ายาว260ในกรณีนี้คุณต้องทำรองเท้าหรือใช้หุ่นที่ยาวมา275นะครับเอา275มาตั้งไว้ในใจก่อน แล้วก็ไปหาว่า หุ่นตัวไหนของเราหรือเบอร์อะไรมันยาวมา275นะครับผมก็ไปได้หุ่นตัวนี้นะครับ เบอร์42นะครับหุ่นตัวนี้ยาว อันดับแรกต้องดูความยาวก่อนนะครับหุ่นตัวนี้มันยาวเท่าไหร่เราดูว่าหุ่นตัวนี้มันยาวเท่าไหร่ก่อน นี่นะครับหุ่นตัวนี้ยาวประมาณ200ประมาณ282นะครับหุ่นตัวนี้ยาวมา282ผมชอบใช้อันนี้ เนี่ยครับ หุ่นยาว282เรา อยากได้ประมาณอยู่275บวกลบนะครับ282ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเท้าเขาใหญ่นะครับเท้าเขาใหญ่เนี่ยก็อยากให้มาชิดตรงหัวรองเท้ามากมันจะใส่แล้วอึดอัดนะครับก็ถ้าเราวิธีคิดนะครับความยาวเท้าของคนใส่เนี่ย260ใช่ไหมครับ หุ่นยาว282ก็คือยาวกว่าเท้าเขาประมาณ 2.2 เซนนะครับ22 มิล ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ยังเป็นรองเท้าที่โอเคเพราะว่าเท้าเขาใหญ่ เนี่ยให้เหลือพื้นที่ข้างหน้านิดนึงมันจะได้ไม่บีบเท้านะครับเพราะฉะนั้นความยาวผ่านแล้วนะครับก็คือ282หรือยาวกว่าเท้าคนใส่ประมาณ22 มิลก็ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้เราก็ต้องมาดูความอ้วนนะครับก็คือเส้นรอบวง นะครับเราก็มาดูที่หุ่นตัวนี้เส้นรอบวงมันเท่าไหร่ นะครับแบบนี้นะครับวัดตรงจุดกว้างสุดของหุ่น นะครับเส้นรอบวงหุ่นเนี่ย275หุ่นตัวนี้อ้วนมากแล้วนะครับถ้าใครสังเกตเป็นหุ่นพิเศษที่ผมสั่งมานะครับ ตัวนี้ถ้าคิดเป็นคัพอยู่ที่ประมาณคัพ 8 ถึง 9E นะครับคนทั่วไปเท้าอยู่ที่คัพประมาณ 3 ถึง 4E นะครับของคนไทยนะคนไทยอยู่ที่ 3 ถึง 4E หุ่นตัวนี้ครับ 8 ถึง 9E นะครับก็คือ275นะครับในเบอร์ 42 ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับเพราะว่าเท้าลูกค้าเส้นรอบวงไปถึง300ทีนี้จะทำยังไงนะครับถ้า จะใช้เบอร์ใหญ่ขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ หุ่นเนี่ยมันจะเส้นรอบวงมันจะขยายประมาณเบอร์ละ5มิลนะครับถัวเฉลี่ยแต่จริงๆระบบอังกฤษกับ ระบบยุโรปมันจะขยายไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นระบบอังกฤษหรืออเมริกามันจะขยาย6มิลกว่านะครับเส้นรอบวงนะต่อเบอร์แต่ถ้าเป็นระบบ ยุโรปมันก็เบอร์ละ5มิลก็ตีต่างว่ามันเบอร์ละ5มิลนะครับ ถ้าผมจะเพิ่มเบอร์ขึ้นไปเรื่อยๆให้เส้นรอบวงมันได้เนี่ยผมไม่ต้องไปใช้ที่ประมาณเบอร์47นะครับเส้นรอบวงมันถึงจะได้300แต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับความยาวนะครับ กลายเป็นว่าไม่รู้แหละครับเบอร์47เนี่ยรองเท้าน่าจะยาวมัน320อะครับ นะครับแต่เท้าลูกค้ายาว260เองกลายเป็นว่าเหลือพื้นที่ด้านหน้า10กว่าเซนอย่างเงี้ยรองเท้ามันก็ใส่ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีทางออกให้ดีที่สุดคือเราก็ต้อง ทำการแต่งหุ่นนะครับ <coughs> อย่าลืมมาเรามีอยู่ในใจตั้งไว้ก่อน275ที่หุ่นเรามีแล้วคือความยาวผ่านแล้วไม่ต้องไปมองแล้วนะครับ หุ่นเรามี275นะครับเส้นรอบวงอันนี้มีอยู่ในมือแล้ว เราต้องการอีกประมาณ25เพื่อให้มันถึง300นะครับ อันดับแรกเลยนะครับผมก็เอา EVA นะครับ มาแปะใต้หุ่นก่อนนะครับมาแปะใต้หุ่นก่อน เพื่อเพิ่ม fitting นะครับ EVA นี้หนา 10 มิล นะครับถ้า EVA หนา 10 มิลคุณจะได้ fitting เพิ่มมา 20 มิล นะครับพูดง่ายๆถ้าคุณอยากได้ fitting เพิ่มมา 10 มิลคุณต้องเอา EVA หนา 5 มิลมาเสริมใต้หุ่น ถ้าคุณอยากได้ 20 คุณจะต้องใช้ EVA หนา 10 อันนี้เป็นสูตรนะครับจำไว้นะครับผมเอา EVA มาหนา 10 มิลนะครับมาแปะใต้หุ่นก่อนปุ๊บ เรียบร้อยเสร็จแล้วผมมาเช็คนะครับผมก็มาเช็ค เส้นรอบวงใหม่ว่าเอ้ยผมแปะ EVA 10 มิลไปแล้วเนี่ยผมได้ประมาณเท่าไหร่มันควรจะได้295นะครับ อันนี้ผมวัดออกมาแล้วจริงๆหุ่นตัวนี้มันใช้ไปแล้วผมทำออกแบบรองเท้าไปให้เขาแล้วคู่หนึ่ง นะครับผมก็รู้แล้วว่าโอเคครับผมแปะ EVA ตัวนี้เข้าไป10 มิลผมได้เส้นรอบวงมาแล้ว295นะครับผมจะขาดอีก5 มิล นะครับเพื่อให้มันเท่าเท้าผู้ใส่เนาะทีนี้ถ้าผมจะไปเพิ่ม EVA ข้างล่างให้หนาขึ้นถามว่าทำได้ไหมได้แต่บางทีรองเท้ามันดูหนาเกินไปมันก็ไม่สวยนะครับเราก็มีอีก option หนึ่ง คือไอตอนอยากเพิ่มเยอะๆเนี่ยเพิ่มไว้ข้างล่างนะครับถ้าเราไปเพิ่มไว้ข้างล่างเนี่ยรองเท้ามันดูจากข้างบนอ่ะมันไม่เสียทรง นะครับทรงมันเหมือนเดิมแต่ถ้าเราไปพอกข้างๆแบบเนี้ย นะครับรองเท้ามันเสียทรงไปเลยคือหุ่นมันเสียทรงไปเลยอาจจะออกมาไม่สวยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเยอะๆเราไปเสริมไว้ข้างล่างนะครับแล้วเหลืออีกนิดหน่อยอย่างในกรณีนี้เหลืออีก5 มิลนะครับผมจะมาแปะไว้ข้างบน นะครับก็เริ่มจากการที่เราวาดลงไปก่อนเนี่ยผมก็วาดไปดูว่า เฮ้ยผมจะใช้ area ในการเสริมประมาณเท่าไหร่ก็อยู่ในรอยปากกาเนี่ยนะครับ แล้วผมก็เอากระดาษกาวพันลงไปแล้วทำ pattern ขึ้นมานะครับ ทำ pattern จากตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เอา pattern ตัวนี้ครับไปตัดหนัง เนาะหาที่มันหนาๆหน่อยหนาๆแข็งๆหน่อยนะครับ ตัดหนังที่มันหนาๆแข็งๆหน่อยแล้วก็เจียขอบให้มันบางๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ทากาวนะครับทากาวที่หนังแล้วก็ ทากาวตรงในบริเวณที่เราจะเสริมเข้าไปนะครับอันนี้ทาไว้สักพักหนึ่งแล้วพูดมานานแล้วกาวเริ่มจะแห้งแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะก่อน เขาแปะเข้าไปอย่างนี้ครับ เราก็เล็งเส้น center ตรงกลางครับเอาเป็นหลักไว้ เบี้ยวไปนิดหนึ่งโอเค เนี่ยครับใช้เส้น center ตรงกลางเป็นหลักให้เรา พอตรงกลาง center มันได้แล้วปุ๊บ เราก็ค่อยบี้มันลงไปครับ อันนี้พอมันปอกขอบมาแล้วเนี่ย มันแปะลงไปแล้วมันจะเนียนนะครับเพราะว่าขอบมันจะไม่หนา ขอบมันจะไม่หนาแล้วเราก็เอา สันกรรไกรก็ได้ครับ เอาสันกรรไกรเนี่ยถูถูถูให้มัน แนบแนบเข้าไป ประมาณแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเสริม fitting ด้านบนนะครับ เป็นการเสริม fitting ด้านบนของหุ่น <coughs> คราวนี้เรามาเช็คอีกทีสิ เส้นรอบวงหุ่นเนี่ยหลังจากเสริมข้างล่างกับข้างบนไปแล้วเนี่ย มันได้ตามเป้าของเรายังครับ มันได้300ยังนะครับ เราก็วัดตรงจุดบอลครับ ที่เขาเรียกตรงจุดบอลของหุ่นนะครับ จุดกว้างสุดของหุ่น ดูซิได้ไหม300พอดีเป๊ะเลยนะครับ ถ้าใครเห็นตัวเลขให้ดู นะครับ วัดมาเส้นรอบวง300นะครับ ก็ถ้าเราเฉลี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเฉลี่ยนะครับ ไปเสริมข้างล่างบ้างข้างบนบ้างเนี่ย รองเท้ามันทำออกมาแล้วมันก็ยังดูภาพรวมมันก็ยังดูเป็นรูปทรงของหุ่นตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปแปะข้างล่างหมดบางทีรองเท้ามันหนาไปไม่สวยนะครับ โดยเฉพาะด้านข้างนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าหุ่นมันจะเสียทรงไปเลย นะครับ ก็เอาตัวเลขเยอะๆไปเสริมข้างล่าง ตัวเลขน้อยๆมา เสริมไว้ข้างบนนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ คำนวณนะครับ fitting นะครับของรองเท้าหรือการคำนวณ fitting ของหุ่นให้เท่ากับ รองเท้าของคนที่เรากำลังจะทำให้เขา ผมเจอบ่อยมากนะครับ พวกเท้าใหญ่มากๆเนี่ย ความยาว 260 เส้นรอบวงเนี่ยซัดไป 300 มันไม่มีทางหาซื้อรองเท้าได้หรอก นะครับ รองเท้าผู้ชายที่ขายทั่วๆไปถ้าเท้ายาว 260 เนี่ยเขาจะทำเส้นรอบวงประมาณ 250 เต็มที่ 255 นะครับ ที่เขามีกลางตลาดทั่วๆไปนะครับ อย่างลูกค้าคนนี้เส้นรอบวงซัดไป 300 ลืมไปได้เลยว่าจะไปซื้อรองเท้าข้างนอก นะครับ ก็ต้องมาตัดทีนี้คนทำก็ต้องรู้จักวิธีการคำนวณ fitting และก็ความยาวด้วยนะครับ บอกแล้วเอาความยาวเป็นตัวยืนก่อนนะครับ แล้วความยาวผ่านเราค่อยมาดูที่ fitting ของหุ่น นะครับ ว่าเราจะเสริมเท่าไหร่ให้มันเท่ากับ เท้าของผู้ใส่ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะผมทำงานตัดรองเท้าอยู่เนี่ยผมจะเจอเคสพวกนี้เยอะก็ค่อนข้างจะมีความชำนาญในการ แต่งหุ่นนะครับ ก็นะครับใครสนใจจะให้ผมตัดรองเท้าเท้าพิเศษนะครับ หาซื้อรองเท้าที่ไหนไม่ได้เลย ก็ยินดีนะครับ ลองติดต่อมาหรือถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องทำรองเท้าการแต่งหุ่น นะครับ modify หุ่นยังไงให้ทำรองเท้าได้พอดีกับผู้ใส่แล้วพวกนี้นะครับ ผมก็สอนตั้งแต่เริ่มทำออกแบบทำ pattern ทำรองเท้าแต่งหุ่นอะไรนี่ สอนได้หมดนะครับ เพราะมันเป็นงานประจำวันของผมอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมอาจารย์เทอดธรรมนะครับ ขอบคุณมากครับ